สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับนกนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะคะ งานทำมืองานทอมือทุกผืนนะคะ ที่เอามาให้ชมค่ะ นกเป็นคนชุมชนก็เลยรู้อยากเก็บรายละเอียดของผ้า วันนี้มีมาให้ชมกันอีกแล้วค่ะ เป็นซิ่น ตีนจกนะคะ วันนี้ที่เอามาให้ชมผืนนี้เป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งนะคะ ที่ว่า อยากให้ชมก็คือว่าเชิงสังเกตดูนะคะ ไม่ใช่หนึ่งในเก้ารายของศรีสัชนาลัย หรือว่าอ่า อันนี้นะคะ ไม่ใช่ลายที่อยู่ในเก้าลาย หรือว่าลายที่เคยเห็นค่ะ ลูกค้าออกแบบใหม่ออกแบบเองตามความพึงพอใจของท่านและให้ช่างอ่าได้จกตามนี้นะคะ เพราะฉะนั้นงานออกมาก็จะสวยแปลกแตกต่างอ่ะเดี๋ยวนกให้ดูเลยค่ะ อันนี้หัวเป็นสีแดง แล้วก็ด้นดูแอลมดเนนเรียบร้อยแบบโบราณนะคะ แล้วก็หัวซิ่น ตัวซิ่นส่วนใหญ่ ก็จะจกอ่าจกหัวจกท้ายที่ปกตินี่ค่ะ อันนี้จกท้าย ตัวซิ่นจกหัวจกท้ายลายเครือวันนะคะ ด้วยสีเหลืองดอกบวบค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะเหลืองแบบนี้ ส่วนตัวซิ่นเข็นเอ้ยไม่ใช่ซิ่นเข็นนะคะ ส่วนตัวซิ่นอันนี้ค่ะ เป็นสีเขียว เขียวขี้ม้านะคะ เขียวใบไม้ค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็จะมีริ้วริ้วเล็กๆนะคะ ซึ่งเกิดจากงานเข็นระหว่างสีแดง สีเหลือง สีดำเห็นคะ แล้วก็จะมีเส้นเล็กๆขอบ ขอบบนขอบล่างล่างอีกครั้งหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้นกให้ดูอยากให้เห็นลายค่ะ ลายซิ่นสวยๆแบบบ้านเราค่ะ อันนี้เป็นงานฝ้ายนะคะ ทอฝ้ายแล้วก็เชิงนี่ค่ะ ที่นกบอกว่า อ่า มีความ ภูมิใจเป็นอย่างมากเห็นไหมคะว่าสวยไหมคะ เชิงสวยโดดเด่นมากค่ะ องค์ประกอบก็ครบนะคะ เห็นไหมคะว่าอันนี้เป็นนกคุ้ม คุ้มบ้านคุ้มเมืองนี้นกคาบแสดงความรักสามัคคีนะคะ ดอกหมี่ อ่า และอันนี้เห็นไหมคะ อันนี้ อันนี้ก็เป็นงานจกนะคะ จกด้วยสีแดงคล้ายๆรูปหัวใจเอียงตะแคงนะคะ แล้วก็ตี อันนี้เขาตีกรอบเหมือนขอค่ะ ขอเห็นไหมคะ สีเทานะคะ ฟ้าอมเทา คู่ไปค่ะ กับรูปหัวใจนะคะ แล้วก็เชิง เชิง หัวใจของเชิงนี่ค่ะ ใส่สีเขียวแดงนะคะ เพื่อให้สีเขียวให้มัน อ่านี่ค่ะ ให้มันเข้ากับตัวซิ่น smooth ทั้งเชิงทั้ง ตัวนะคะ ไปโทนเดียวกัน ซิ่นก็จะดูความสวยงาม เห็นไหมคะ อันนี้ดอก เล่นเล่นสีเขียว แล้วก็ตีนี้ด้วยสีเหลืองดอกบวบเหมือนกันนะคะ นี้เหลืองดอกบวบ แล้วก็นี่ค่ะ แล้วก็ตีกรอบด้วยสีแดงอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ นกให้ดูนะคะ และด้านล่างก็เหมือนกันค่ะ แล้วก็สร้อยสาด้านล่างก็เป็นสี สี เขียวกับสีเหลืองดอกบวบนะคะ ผืนนี้ก็เลยดูสดใสดูสวยงามนี่ค่ะเดี๋ยวนกให้ดูทั้งผืนอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าถ้าใส่โดยรวมแล้วจะเป็นอย่างไรค่ะ นี่ค่ะ ผืนนี้ใส่แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ถามว่าสวยไหมสวยมากค่ะนี่ค่ะ ตัว ตัวเขียวเชิงเขียว พื้นแดงเข้ากับหัวซิ่นแล้วก็เชิงซิ่นนะคะ เห็นไหมคะงานสวยค่ะ เป็นงานทำมือนะคะ หรือว่างานจกขนเม่นค่ะ อันนี้ค่ะ นกบอกเลยเนี่ยเดี๋ยวนกให้ดูด้านในนิดนึงค่ะนี่ค่ะ ช่างก็เก็บค่อนข้างละเอียดนะคะ ก็จะยุ่งนิดนึง อันนี้คืองานทำมือแท้นะคะ ไม่ใช่ทอยกนะคะ จกไปจกมานี่ค่ะ สามารถเอาไปอัดผ้ากาวแล้วตัดสำเร็จได้ค่ะ หรือจะนุ่งแบบ ธรรมดาที่คนแก่สมัยก่อนนุ่งก็ได้ค่ะ อันนี้เห็นว่าสวยงามนกเลยหยิบมาให้ชมกันนะคะ ใครที่ชอบชมนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะคะ นกฝากกดถูกใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ หรือสนใจ ผ้าสุโขทัยนะคะ ไปที่เพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองสุโขทัยบายคุณนกได้นะคะ หรือแอดไลน์ก็ได้ค่ะ นกให้ไว้ที่รายละเอียดของข้อมูลนะคะ ฝากชมผ้าสุโขทัยสวยๆด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ